กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Club Kru ครับผม จากที่ผมเคยสอนการทำวอกเกิลแบบตะกร้อนะครับแบบ สี่เหลี่ยมนะครับหรือสี่กลีบเนี่ย ก็มีคนแนะนำว่าดนตรีเสียงดังไปนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาทำให้ดูใหม่แล้วกันช้าๆนะครับแล้วก็ เสียงดนตรีเบาๆหน่อยละกันพอมีเสียง ก่อนอื่นนะครับวอกเกิลแบบตะกร้อก็จะมีอยู่ ตอนนี้นะครับที่ผมทำเป็นก็จะมีอยู่2แบบก็คือแบบสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็แบบห้าเหลี่ยม สี่เหลี่ยมก็คือ1 2 3 4ครับ4กลีบแล้วก็นี่5ก็1 2 3 4 5เดี๋ยวคลิปนี้มาสอนเอาแบบ สี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมียางนะครับมียาง ยางนี้ ผมไปซื้อที่ ร้านรัตนพันธ์นะครับตรงสำเพ็ง นะครับเขาขายเป็นม้วนนะครับ ผมซื้อมาแล้วก็มาตัด คือวอกเกิลแบบตะกร้อนะครับ โดยผมลองดูแล้วแบบสี่เหลี่ยมกับแบบห้าเหลี่ยมเนี่ยใช้ เชือกยาว70เซนนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูแต่นี่ผมตัดมา90เซน ผมจะมาทำแบบหลวมๆให้ดูนะครับ แล้วก็จะแนะนำว่าทำยังไงมันจะแน่นมันจะพอดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมีเชือก ดูนะ วางวิธีทำขั้นตอนแรกนะครับวางเชือกนะครับด้านสั้นนะครับตรงฝ่ามือซ้าย นะครับแล้วก็ ให้เชือกผ่านไประหว่างนิ้วนางกับ นิ้วชี้กับนิ้วกลางครับ แล้วก็เอามาตรงนิ้ว นางกับนิ้วก้อยนะครับแล้วก็ วนตามเข็มนาฬิกาไปครับ ปื๊ด ผ่านนิ้วชี้แล้วไปด้านหลังนะครับให้เอามาลงระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วนาง จะได้ลักษณะแบบนี้ครับด้านหลัง ด้านหน้านะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรา เอาเชือกนะครับ เอาลอดใต้เส้นสั้นนี่ครับ เอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ ปึ๊บให้มันมาอยู่ด้านบนอย่างนี้ แล้วก็ให้เราร้อยครับ ร้อยนะครับ เอาปลายเชือกลงระหว่างนิ้วชี้นะครับจิ้มลงปึ๊บเอาลงมา แล้วก็ จับปลายนะครับขึ้นไปตรงนิ้วกลาง ปึ๊บขึ้นไปตรงนิ้วกลางนะครับไปตามนิ้วกลาง อย่างนี้ครับตามนิ้วกลาง แล้วก็ให้ลงตรงนิ้วนางครับ วางตรงนิ้วนางลง โอเคนะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ซึ่งจะง่ายกว่าที่วางบนพื้นนะครับแบบนี้เสร็จแล้ว ก็ คลิปนั้นผมให้เอาใส่หัวแม่มือผมไปดูมีเทคนิคใหม่ครับ ให้เอาออก เพื่อแล้วก็มาไว้ตรงปากกา นะครับแล้วก็ไว้แล้วก็ดึง ด้านสั้น ดึงด้านยาว ถ้าอยากให้พอดีสวยงามนะครับก็ให้มันพอดีกับปากกาเลยครับดึงให้มันแน่นไปเลยครับ ดึงแน่นเลยครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ดึงแน่นแล้วครับ นี่เราจะได้วอกเกิล แบบสี่กลีบหนึ่งรอบนะครับเสร็จแล้วเราก็จะร้อยครับ อันแรกร้อยในปากกาก่อนมันจะได้ ถือว่าให้มันล็อกก่อน แล้วก็ร้อยตรงไปตามครับตามปากกาเห็นดูนะเห็นไหมชัดไหม ร้อยตามครับร้อยตามนี่ ร้อยตามไปเรื่อยๆนี่ จนกว่ามันจะครบ2รอบร้อยไปครับ นี่ ใส่ปากกานี้แหละร้อยชืบนะครับเห็นไหมไปอีก นี่ไป เดี๋ยวปากกาสีน้ำเงินมันเห็นไม่ชัดขอเป็นสีขาวแล้วกัน โอเคสีขาวครับ เห็นชัดหน่อย นี่อยู่ใต้ครับ ปรึ๊บ ได้แล้วครับ2ไปอีกมันมาด้านนี้ด้านนี้ลงครับ ขึ้นครับปึ๊บ ดึงแน่นๆครับไปอีกครับ ปึ๊บสอดเข้าไปครับปึ๊บดึงแน่นๆครับ ไปต่อครับ เข้าตรงนี้ครับ จึ๊บจึ๊บนะฮะดึง ลึกนี่เริ่มสวยแล้ว นี่มีเส้นเดียวครับไปต่อจนกว่าจะครบ2ถ้ารู้สึกว่าถอด เสียบยากนะครับก็ เอาออกมาได้แล้วครับถ้าใกล้จะเสร็จเพราะว่ามันไม่หลุดแล้วครับนี่ แล้วก็ไปต่อนี่ ลงด้านล่าง สอดยากนะตัวเอง ปึ๊บโอเคอันสุดท้ายครับนี่ มันจะมาหาเส้นนี้ เพราะว่าถ้านี่ผลของการตัดมา90เซนเดี๋ยวให้ดูนะครับ เชือกมันจะเหลือยาวมากนี่ จะเหลือประมาณสัก20เซน ซึ่งเปลืองนะครับแล้วนี่วอกเกิลก็จะได้มาแบบสวยงาม นะครับสวยงามที่เหลือก็ใช้ปาก <laughs> จะปากกาตัดเหลืออีกแล้ว ที่เหลือก็ใช้กรรไกรตัดครับ ตัดแล้วมันก็จะ เป็นวอกเกิลก็ใส่ปากกาแล้วดึงแน่นๆอีกทีก็ได้ครับ เพื่อจัดให้มันสวยงาม ปึ๊บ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 ดึง ถ้าเราใส่ปากกาอย่างนี้ผมว่ามันจะพอดีกับผ้าผูกคอเด็กนะครับ โอเคแน่นแล้วครับเอาออก สวยงามมาก ส่วนที่เหลือใช้กรรไกรตัด ไม่ต้องติดกาวไม่ต้องอะไรนะครับ นี่ แล้วก็เพราะว่ามันบีบยังไงมันก็ไม่หลุดนะครับถ้าเราไม่ดึงออกบีบนี่ผมบีบให้ดูชัดๆเลย บีเลย มันก็จะเด้งกลับคืน บีไป นะครับ คลิปนี้ ผมคิดว่า น่าจะฟังรู้เรื่องกว่าคลิปก่อนนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์มีเนื้อหาสาระนะครับสำหรับวอกเกิลแบบตะกร้อสี่กลีบหรือว่าสี่เหลี่ยมนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วต่อไปผมจะ ทำคลิปอะไรมานำเสนอจะได้รับข้อมูลข่าวสารของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้การสานวอกเกิลแบบตะกร้อสี่เหลี่ยมสี่กลีบหรือสี่บ่าก็แล้วแต่คนจะเรียกก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย